สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สามนิ้วดีดปากส้ม จากนี้อย่าแซะเพื่อไทย ว่าสู้ไปกราบไป เพราะจะเข้าตัว วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสราวุทธิ์ กุลมธุพจน์ นักเคลื่อนไหวยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และเคลื่อนไหวทางการเมืองในพื้นที่จังหวัดเชียงราย หนึ่งในแกนนำม็อบกลุ่มราษฎร อดีตผู้ต้องหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โพสต์เฟซบุ๊กว่า เพราะแบบนี้ผมถึงรักและเคารพอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลมาก มาแก้แค้นไม่ได้มาแก้ไข แก้แค้นของมึงคือไม่แตะมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรอ จากนี้ก็อย่าไปแซะเพื่อไทยว่าสู้ไปกราบไปนะครับ เพราะของมันจะเข้าตัว นับตั้งแต่จากนี้เป็นต้นไป กูด่าส้มไปเยอะ สุดท้ายกูก็ออกไปปกป้องมันอยู่ดี เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเพื่อพรรคมัน แต่ไอ้พวกติ่งส้มที่ออกมาดิ้น ออกอวยส้มนี่ดี เวลามีศึกมาช่วยออกมาสู้ให้เก่งเหมือนปากด้วยจะดีมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ